เลยนะครับ สังเกตเบิ่งผิวเลยครับนี่ครับ คือไข่หนังปลาหมึกเลยนะครับนี่ครับพี่น้อง ก้อนหนึ่งนะครับพี่น้องดอกหนึ่งครับ นะครับพี่น้อง ดอกหนึ่งนะครับบานเอาบานแล้วมาเอาจูมนะครับนี่ นะครับ เป็นยังไงน้องหนึ่ง เฮ็ดหยังน้องหนึ่ง
เห็ดกอเหลืองพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายจ้า
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ครับพวกเขามาเบิ่งทั่วโลกนะครับเนาะ วันนี้ก็ ตรงกับวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ นะครับเริ่มต้นได้เฮ็ดหยังน้องหนึ่ง
เห็ดกอใหญ่จ้า
เฮ็ดแดงกอนะครับเนาะ วันนี้บ่ได้ขึ้นเขานะครับวันนี้ หากระบานซะก่อนครับนี่ครับพี่น้องดอกที่สองครับ แดงกอใหญ่นะครับเนาะ วันนี้ก็เริ่มต้นด้วยฝนดินคือเก่าครับวันนี้ ดินปล่อยๆนะครับเนาะ
พี่น้องเห็ดกอ
ดอกที่สามครับ เห็ดกอถือฝนนะครับพี่น้องครับแต่ว่าแข็งอยู่ครับ
เนาะพี่น้องเห็ดเผิงไข่ค่ะ กำลังงามเลยจ้าสวยๆ
พี่น้อง
เอาเนาะจ้าเห็ดเผิงไข่จ้า สวยๆย่างจ้าย่าง
อยู่ฝนยังอีกบนหนึ่ง พี่น้องเมื่อวานสีดำวันนี้สีขาว รสชาตินี่ก็บ่แพ้กันคือกันละนี่ก็ได้ครับ นะครับ
นี่จ้ะ สวยๆเลย
จุ่มงามเลยครับตัวนี้ครับ วันนี้ก็มือมานของไผ่หลายคนนะครับแม่พี่น้อง ไปเบิ่งกันต่อครับ ครับเห็ดเพิ่งไข่อีกดอกหนึ่งนะครับพี่น้อง แม่งจอ อ่ะพี่น้องเห็ดกอใหญ่ครับบาน ดอกงามๆเลยนะครับ
มาเนาะจ้ะเห็ดเผิงขาลายเบิ่งขานี่ค่ะ
เพิ่งไข่ลายนะครับ มีลายดอกอยู่ด้วยครับ มาพี่น้อง ดอกที่สอง ผึ่งขาลายครับ ครับดอกที่สามครับกำลังจูม นี่พี่น้องดอกเปื่อยมันครับ หมองมันเคยออกนะครับมันได้เปื่อยแล้วมันก็เลยออกอีกครับดอกที่สี่ครับ ดอกที่หาครับพี่น้อง เพิ่งขาลายนะครับนะ เห็ดแนงหนึ่งหนึ่ง
ผึ่งขาลายพี่น้องกำลังออกงามๆจ้ะ นี่
ครับจูมงามเลยนะครับเนาะ ยังอีกอยู่วะ
นี่อีก
ครับกำลังโผล่นะครับ มันนี้ฝนตกจะเสาได้ครับนี่ลุยฝนโซเซมาเลยครับ ดีตกบ่แห้งเนาะครับพี่น้องครับ มาครับกำลังทั่วกลตานะครับพี่น้องครับ ครับบัน เห็ดเผิงขาลายครับกำลังออกด้วยครับปลานี่ครับ ดอกนี้หน่อยนี่เนี่ยลายอยู่ครับอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ขาลายกันหมดหนึ่งหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เอาเห็ดเผิงขาลายและเห็ดหางหนึ่งหนึ่ง
เห็ดผึ่งไข่พี่น้องเบิ่งขาเพิ่นเนี่ยล่ะ
เอาไว้มาเบิ่งราคามันใหญ่อีหลีวะ เออพี่น้องเนาะ ดอกงามๆเลยครับเห็ดเผิงไข่อีกดอกหนึ่งนะครับ ครับ ดอกงามๆเลยนะครับ เอาพี่น้องเห็ดละโงกจนบานนะครับ ถึกน้ำฝนเหลี่ยมมงๆเลย ละโงกเหลี้ยงนะครับเนาะ พอดีเป็ดเสือเนาะ เห็ดละโงกบานและเห็ดหยังละบาน
เห็ดผึ่งไข่จ้ะ
มันนี้มีแต่ดอกจุ่มๆงามเลยพี่น้องกำลังเหลือมออกเนาะครับ ครับพี่ พี่น้องเห็ดเผิงไข่แล้วก็มาขาลายครับเผิงขาลาย มันนี้ดอกมันจะจุ่มๆเลยครับพี่น้อง ป่าก็ยังมืดครึ้มคือเก่าอยู่นะครับนอนในวันที่สิบหกมื้อนี้ครับ สุ่มซ้ำครับ เฮ็ดยังละน้องหนึ่ง
เห็ดแดงพี่น้อง
นี่ผีซ้อนดอกนะครับเนาะ จูมงามเหมือนกันครับ เฮ็ดกำลังสิออกใหม่นะครับหลังจากฝนมาวันสองมือวันหันฝนแบบแห้งนี่ครับพี่น้อง เฮ็ดเพิงยังน้องหนึ่งเนี่ยนี่
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเบิ่งขาก่อน เห็ดผึ่งดำพี่น้อง
เบิ่งทองเบิ่งอะทองให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้เพิ่นได้ดอกนมเพิ่นอยู่พูน
ครับ ครับพี่น้องจูมมันครับ ผึ้งดำทองขาวกันนี่ครับนี่ครับ แต่ดอกนุ่มมันจะทองขาวครับ ดอกแก่มันทองยังสีดำครับ เพชรเสือใดครับดอกแก่มันก็ได้ ครับพี่น้องดอกหนึ่ง ตัวนี้ทองขาวบ่ดอกหนึ่ง ขาวคือกันครับ เห็ดแดงนาพี่น้อง ดอกแดงๆงามๆเลยนะครับ ครับ แม่งกินทองมันครับตัวใดอยู่นะครับแข็งดีครับ พี่น้องครับ เอาแดงนาแล้วมาเอาผึ่งดำครับ เนี่ยบ่เห็นเหมือนกันน้องนึงย่างกายวะ
ย่างกายพี่น้อง
ผึ่งดำแล้วผึ่งย่างน้องนึง
ผึ่งไข่จ้ะ
ออกแบบโค้งแบบลงเลยนะครับเนาะ เห็ดหยังอีกหนึ่งหนึ่ง
ผึ้งดำจ้ะ
เห็ดชนิดนี้แซ่บคือกันเด้ครับนี่ครับ ตามที่ผมกินเบิ่งนะครับเนาะ บ่แพ้เห็ดเผิงชนิดใดคือกันแหละครับนี่มันสิออกกึดๆครับ
พี่อีกดอกหนึ่ง
ใส่อีกดอกหนึ่ง
นี่
ได้เลยครับพี่น้องเอาใบใหม่ออกครับพี่น้องเห็นชัดๆกัน
โอ้สองดอกพี่น้องพุ่นอีกสองดอกจ้ะ
อ่ะเก็บตัวนี้กัน ดอกจุ่มๆกำลังงามๆครับ อีกครับสองดอก เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งนะครับเนาะที่
สามดอก นี่เด้
อยากแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้ชิมนะครับเนาะ นะพี่น้อง ดอกสีอมชมพูเลยนะครับเนาะ เห็ดหยังน้องหนึ่ง
ผึ้งขาลายจ้ะ
พี่น้องไก่จะเครื่องตาแล้วเนาะครับ ลุ้นกันลุ้นไปน้ำกันครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง พี่น้องเห็ดเผิงขาลายครับบัน ดอกงามๆเลยนะครับเนาะ เผิงขาลายแล้วเผิงยังน้องโอ้เห็ดยังน้องหนึ่ง
เห็ดกอจ้ะ
ดอกงามๆเลยนะครับเนาะ หันมาทางนี้มีอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เห็ดกอใหญ่นะครับเนาะ ขาแบบงามเลยครับ นะพี่น้องลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ
เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ
ดอกจูมงามเลยเนาะพี่น้องครับ อีกดอกหนึ่ง
ผึ้งขาลายจ้ะ
พี่น้องขาลายอีกครับ จากดอกหนึ่งหนึ่งอยู่นี่
โอ้ยพี่น้องตุปุอยู่ หลายดอกอยู่
นะครับอีกดอกหนึ่ง
นี่
เดี๋ยวขัดกันครับครับพี่น้องเบื้องขาครับ ยังอีกสองนะครับ ครับอีกดอกหนึ่งครับ มาพี่น้องยังอีกยี่ไซละบาน นี่นะครับ เริ่มออกใหม่เป็นหมูคือกันครับเห็ดเผิงขาลายก็ได้แซ่บได้ครับเห็ดอันนี้ก็ได้ ยำกึดๆนะครับบ่ขมคือพี่น้องถามเลยครับนี่ อยากออกหวานๆหน่อยหนึ่งครับเผิงขาลายแล้วเผิงดำครับบาน ท้องมันขาวบ่หนึ่งหนึ่งตัวนี้ ครับท้องสีแบบนี้แหละครับ อีกดอกหนึ่งครับครับผม หลังจากฝนมาเฮ็ดยังเนี่ยสิออกหนึ่งหนึ่งบัน
เห็ดผึ้งนี่ละจ้ะเพิ่นมักฝน
เผิงดำมาเผิงไข่นะครับบันจุ่มงามเลยนะครับ เห็ดหยังน้องหนึ่ง
เห็ดกอเหลืองพี่น้อง
รสชาติเป็นยังไง
แซ่บคือกันค่ะกับเห็ดกอใหญ่
ยังอีกสองดอกครับ ดอกหนึ่ง จูมกำลังงามๆเลย ไปเบิ่งของใหญ่กันครับบานนะครับ เป็นยังไงน้องหนึ่ง
ไงครับพี่น้อง
ไปครับไปเอาเห็ดผึ้งดำกันต่อครับ ก็เหลืองเอ้ยพี่น้อง ดอกใหญ่ขนาดรสชาติก็แบบเดียวกันแหละครับกับกอแดงครับ อ่าเห็ดยังอีกหนึ่งหนึ่ง
เห็ดเพิงดำจ้า
อีกดอกหนึ่ง ตัวนี้จะออกมุนๆได้ครับ แต่ว่าขาใหญ่ๆนะครับ อีกพี่น้องดอกหนึ่งครับ
โอ้ดอกน้อยเหยียบแล้ว
มื้อนี้เห็ดหลาย หลายจะดอกจุ่มๆเลยครับเห็ดมัน ดอกหนึ่งครับพี่น้อง งามบ่น้องหนึ่ง
งามจ้ะมีแต่จูมแน่มื้อนี้
ดอกแฝดบ่น้องหนึ่ง
เห็ดแฝดจ้ะ
เพิ่งดำ ครับพี่น้องจูมงามๆเลยนี่ แกงอย่างแสบเลยแหละครับช่ำนี้ครับ พี่น้อง กำลังแตกเนื้อนุ่มเนื้อสาวเลยนี่รสชาตินี่กำลังพอดีพอดีเลยครับดอกซ้ำนี่ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง มาใกล้แล้วครับ นี่ครับพี่น้องดอกหนึ่งครับ หมู่เดียวกันได้ครับนี่แต่ว่าคัดออกเพราะว่าจะย่างหลายพี่น้องสิหลายตานะครับถ้าหมุนกล่องเร็วครับ พี่น้องเอาเห็ดผึ่งดำแล้วมาเอาเห็ดผึ่งกระเจ้าหรือว่าเห็ดผึ่งไข่ครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอกงามเลยนะครับเนาะ ไข่แล้วมาเอาเพิงดำครับบาน เห็ดชนิดนี้ก็อยากให้พี่น้องลองอยู่ครับปัจจุบันแม่นความเบาวินวินตัวเนี่ยจะได้ครับความแสบ เพิง นิดหน่อยครับพี่น้องมัน นี่ครับ เห็นบ่พี่น้องเห็ดผึ่งดำครับ นี่นะครับ ดอกงามๆเลยครับ สองดอกนะครับอยู่ตรงนี้ อีกดอกหนึ่งพี่น้องเห็ดยังหนึ่งหนึ่ง
เพิงดำจ้า
ไกลแล้วครับไกลแล้ว พี่น้องครับบ้าน
เขาไล่
ผึ่ง ผึ่งดำแล้วมาคาหลายมีแต่ดอกงามๆครับเห็ดมื้อนี้ครับ จะจุ่มๆนะครับพี่น้องครับ เพิ่งคาหลายอีกพี่น้อง ฝนแห้งได้นี่เนาะ ดินจนฝงขึ้นถึงหลังเห็ดเลยครับอีกดอกหนึ่งนะครับพี่น้อง อีกสองมาหนึ่งหนึ่ง ใส่อีกดอกหนึ่ง
โอ้ดูไกลเลย
นะครับพี่น้อง ดอกยังงามๆแข็งๆอยู่นะครับเนาะ ครับบานเอาบานแล้วมาเอาจูมนะครับเนาะ จูมงามๆเลยนะครับ ครับดอกหนึ่ง ผึ่งขาลายได้นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แซ่บบ่เฮ็ดชนิดนี้
แซ่บจ้ะแซ่บไม่สวย
รสชาติเป็นไงขมบ่
บ่จ้ะ
เฮ็ดหยังน้องหนึ่งบาน
เห็ดผึ้งดำจ้ะ
นะครับเนาะ ครับพี่น้อง กอหนึ่งนะครับเนาะ สามดอกครับ ผึ่งขาลายนะครับยังอีกดอกหนึ่งครับครับพี่น้องอีกดอกหนึ่งครับ ไม่เต็งนะครับเนาะ เกี่ยพื้นที่ซะกันเลยพี่น้องกันผู้ใดสิมาเก็บก็ได้คือ เห็นผมตกเนี่ยนี่ผมเขี่ยซะกันเลยครับนี่ อันตรายครับจากสัตว์มีพิษหลายอย่างนะครับพี่น้อง ครับ
เห็ดผึ้งดำจ้า
เห็ดผึ่ง ขาลายมาผึ่งดำยังอีกดอกหนึ่งครับจูมงามอยู่พุ่นครับครับพี่น้องดอกนี้จุ่มๆเลยครับยังงามอยู่ครับ หลายที่จุ่มแล้วครับมื้อนี้เห็ด ยังจุ่มยังแข็งอยู่นะครับเนาะ แดดก็ออกแล้วตอนนี้ครับ เห็ดผึ่งดำพี่น้องครับ ดอกงามเลยนะครับสังเกตเบิ่งผิวนะครับนี่ครับ คือไข่หนังปลาหมึกเลยนะครับนี่เอาให้เบิ่งนะครับว่ามันจะกรุบๆส่ำใดครับนี่ ลักษณะเห็ดผึ่งดำครับ เนี่ยพี่น้องไปเอาเห็ดผึ่งมาได้อีกครับหรือว่าเห็ดผึ่งขาลายครับพี่น้อง ขาลายอีกดอกหนึ่งนะครับเนาะ ครับดอกงามเลยครับ เห็ดผึ่งไข่ครับพี่น้องมันครับ สังเกตเบิ่งบ่ที่บ่ค่อยมีหากเลยนะครับนี่ เพราะมันออกเป็นแปลนครับ นะครับมาพอน้องหนึ่งแล้วครับบาน เป็นจังไดมื้อนี้ เอามาสรุปเห็ดกันครับ
บ่เมื่อยจ้ะพี่น้องบ่เมื่อย
มีเห็ดหยังแหน่
เห็ดผึ่งดำผึ่งไข่ผึ่งขาลายจ้ะเห็ดกอ
นี่ครับเป็นเห็ดรวมนะครับมื้อนี้ หลายอย่างหลายเนี่ยเกือบเต็มตากันครับตัวน้ำหนักนี่หนักด้วยครับมื้อนี้ นี่ครับเห็ด ตามในคลิปแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
มีแต่จูมพี่น้องมื้อนี้
งามเลยนะครับเนาะ อ่ะคุยกับพี่น้องมึงเนี่ย
สวัสดีเนาะจ้าคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็น้องหนึ่ง ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคุยกับผมบันครับแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดข้างเฮามื้อนี้ครับ วันนี้มาเก็บเห็ดก็ตรงกับวันที่ สิบหกนะครับสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับตรงกับวันศุกร์นะครับ หมายพิกัดที่ผมไปวันนี้นะครับนอกจากสำนักสงฆ์หนองจองฮ่องใฮครับ ตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะ ก็ลงไปทางทิศใต้ของวัดนะครับ ทางป่าหนองแปกสะพานดิงดองเขาเอิ้นครับแล้วก็ไป แล้วก็ข้ามไปฮ่องเกิงเนาะครับเนาะ แล้วกลับมา นี่ครับปิดคลิปอยู่วัดนี่ครับ สำนักสงฆ์หนองจองฮ่องใฮคือเก่านะครับ เห็ดกำลังออกใหม่พี่น้องนี่ เห็ดมีแต่ดอกจุ่มๆงามเลยครับตามในคลิปนะครับ เอาละครับคลิปนี้ถ้าพ่อแม่พี่น้อง มักหรือว่าถูกใจพ่อแม่พี่น้องครับเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอยู่แล้วขอขอบคุณนะครับผู้ท่านติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆข่าวสารใหม่ๆจากป่าครับนี่ก็จะได้ฮู้ก่อนไผขึ้นมื้อนี้แหละครับ ว่ามีแต่เห็ดจุ่มๆออกใหม่ๆครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ